สวัสดีจ้าป้านกเด้อจ้ะเด้อ ป้านกมาอีกแล้วจ้ะวันนี้ พามาเก็บเห็ดเหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อ ป่าเดินยากคือเก่าจ้ะ ป้านกเจอแล้วนี่นะเข้ามาก็เจอเลย กำลังโผล่เหมือนเดิมจ้ะนะ เห็ดอุ้ยสองดอกพี่น้องเนี่ยเนี่ยดอกน้อยดอกนี้ อุ้ยได้อีกนะ ปาด ข้ามกัน อือหือ เอาเดี๋ยวอันน้อยนี่ไว้ก่อนจ้ะเนี่ย แต่ว่านี่จะเอาไหม เอาเอาเอาจ้ะนี่ นะ ฮะ โอ้ยนอนอีกนอนอีก นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราประดกใหญ่ดูจ้ะ นั่นน่ะนั่นน่ะไต่ไม้น่ะได้เห็น แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกมีอีกดอกนึงจ้ะข้างป้านก น่ะ กำลังโผล่เหมือนเดิม อืม นี่จ้ะ อันดอกน้อยนี่ป้านกจะเอาไว้เนี่ย นี่ แล้วก็นี่นะจ้ะ ไต่ไม้ โอ้ย มันเคยขึ้นจากตรงเนี้ย ป้านกเคยเก็บ ป้านกก็เดินมาดูเมื่อวาน เมื่อวานมาไหมมันยังไม่ขึ้นจากตรงนี้ นี่ โอ้ยดอกงามอีกแล้วพี่น้อง นั่น งามงามจ้ะเฮ็ด
Etter.
เจอตรงนี้อีกแล้วจ้ะหนึ่งดอก นี่กำลังโผล่เหมือนเดิม นี่ตัวดอกนี้ เชื่อง นอนกิน นะจ้ะ ป้านกเจอแล้วจ้ะหนึ่งดอกเนี่ย โห กำลังจะโผล่แล้ว นั่น นะจ๊ะ ป้านกเจอแล้วจ้ะน่ะได้เห็น นั่นนั่นนั่นได้เห็นดอกมันจ้ะ โอ้โหงาม งามอีกแล้วอุ้ย นี่นี่นี่ แล้วก็นี่อีกจ้ะนี่นี่ ข้างกัน ว่าป้านกเอาดอกนี้ก่อนจ้ะ โอ้โหแฝดอีกแล้วจ้ะนะ โอ้ย เห็ดกำลังโผล่เหมือนเดิมเด้อจ้ะเด้อนี่ ลูกมัน นะ เจออีกหนึ่งจ้ะนี่ ให้เห็นดอกมัน อือเห็ด ตรงนี้อีกหนึ่งจ้ะกำลังโผล่อีก โอ้ไม่จะรุ่นนี้จ้ะเนี่ยเห็ด รุ่นกำลังโผล่
Stora stora.
ป้านกเดินผ่านเมื่อวานนี่ ก็มันมองไม่เห็นมันอ่ะจ้ะหนักบานเวอร์แล้วโอ้ยตั้งสามดอกพี่น้อง โคตรโคตรจ้ะเดี๋ยวป้านกจะไปยังไง กิ่งไม้จ้ะนี่นะ โอ้โห ป้านกก็ โหโคตรด้วยจ้ะเด้อ แบบจ้ะ จ้ะ ดอกมัน เอาดอกไหนก่อนดีดอกนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะอืมงามอ่ะพี่น้อง นี่ นะ มันพันธุ์เวอร์นี่งามจะเขียวหรือเปล่า แต่ป้านกก็จะเอาจ้ะนี่ โอ้โห ว่าแล้วต้องเขียว กระดกหน่อยโอ้ย กิ่งไม่หลายจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นะ นี่ ดอกน้อยก็ พอใช้ได้จ้ะ สามดอกตรงนี้ มันใจแต้วจัดหนึ่งดอก นี่ กำลังโผล่ อุ้ยแฝดอีกแล้ว นั่น เอ้ย มีแต่แบบนี้จ้ะวะนี่ นะ แฝด เจออีกหนึ่งจ้ะ นะ โน้กำลังโผล่เหมือนเดิม เกือบจะเดิมเลย มองไม่เห็นมันจ้ะ นี่ โหมีแต่เห็ดผึ้งรุ่นนี้จ้ะ รุ่นอ้วนๆอวบๆ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะหนึ่งเมื่อวานป้านกก็เก็บตรงนี้นะเนี่ย ป้านกว่า นี่ แต่มองไม่เห็นมันจ้ะ นั่น อุ้ยทากพี่น้อง นี่ นะทากจ้ะ โอ้โห นี่จ้ะ จ้ะที่ป้านกเหลือไว้เมื่อวานเนาะ นะ ตั้ง ห้าดอก แต่ว่าป้านกจะเหลือไว้เหมือนเดิมจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาข้างนอกจ้ะเนาะปิดมันไว้นี่แหละ เอา จ้ะ ใครเลยเดี๋ยวไม่เหยียบเนื้อจ้ะเดี๋ยวนี่อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่จ้ะเอาไว้นี่แหละ เดินมาตรงนี้เจอตรงนี้จะกำลังโผล่ นะพี่น้อง เห็ดจ้ะ อือหือ น่ะดอกงามอีกแล้ว อุ้ย เจอดอกน้อยๆจ้ะ นี่ อุ้ยนี่ไงว่อน ใต้รากไม้นะนี่นะจ้ะ แต่ว่าเอาไม่ได้ดอก ยังใต้รากไม้จ้ะ โอ้โหมันจะขึ้นมายังไงนั่นน่ะปนกว่ะ อุ้ยอันนี้ก็ติดคือกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ปาดน่ะพี่น้อง เนี่ยรากไม้เน้นๆจ้ะ เอาปล่อยมันไว้นี่แหละให้มัน พยายามของมันอีกเนาะจ้ะเนาะ อันดอกนี้ก็เอาไม่ได้จ้ะ เอาไว้สองอันนี้แหละ เน้นโพดจ้ะ เจอตรงนี้อีกหนึ่งดอกหน่อยจ้ะนี่ ใส่ปนกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยจ้ะนี่ โอ้โห อุ้ย นั่น หัก แต่ว่าก็โอเคอยู่จ้ะ มันเยอะอยู่จ้ะ
Här också.
อ๋อ อ๋อยุดเส
Jättebra.
นี่จ้ะกำลังโผล่ นั่น ดอกหน่อยเหมือนเดิมจ้ะก็ลูกอ้วนอีก
Ska jag plocka?
อ๋อ ได้ยังอุ่นกินก็หมดไปนี้คานหมุนไปจ้ะ อ๋อ เอียงเอียงพี่น้อง ได้ไหม โอ้ยได้อยู่แข็ง แข็งจ้ะ นะ โอ้ น่าจะเน่าข้างในเลยแหละแต่ว่า ถอนมาแล้วนะจ๊ะเนาะ ดูมาเจอตรงนี้อีกหนึ่งดอกจ้ะแต่ว่า น่าจะขาดหน่อยพี่น้องนี่นี่นี่ อืม ไว้ อ่ะ โอ้ยเอายาก นะ นี่จ้ะ เชิงเขียวนิดนึงอู้นั่นไงดอกหน่อยอีกนะจ๊ะ ไม่เห็น เอาไหม นะ อืม ปลาเอา โอ้โหน้อยน้อย โอ้ยนี่อีกนี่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  กำลังโผล่จ้ะ โอ้โหหลักใหม่พี่น้อง นั่น ได้คือเก่าจ้ะ กระจุกกระจิตรีดเหมือนเดิม วันนี้ป้านกเดินข้ามลูกอ้วนเห็นลูกอ้วนเดินตามหลังป้านกเนี่ยจ้ะเห็ด บนโคกเหมือนเดิม มันขึ้นบนโคกจ้ะหนึ่งอีกดอกนึง เดี๋ยวเดี๋ยวป้านกเอาดอกนี้กันจ้ะ นี่ โอ้ย เหมือนมันจะล่มแล้ว นะจ๊ะ นี่อีกดอกนึง ไม่น่าจะ ไอ้นี่ ไม่น่าจะสวยนะจ๊ะโอ้พอได้พอได้ แหว่งหน่อยนึง สองดอกจ้ะ นี่จ้ะเมื่อวานป้านกเดินข้างล่างเนาะไม่ไม่ได้ขึ้นมาทางนี้ พอเดินทางนี้นี่ เจออีกแล้วจ้ะมันโคกเหมือนเดิมโอ้ย จ้ะ ดอกเห็ดอือ นี่ โหดอกงามจ้ะนี่ ป้านกเจอเห็ด หัวส้มจ้ะนี่สามดอก แต่ว่าป้านกจะเอาดอกสองดอกนี่ นี่ดอกน้อยของไว้ก่อน นี่จ้ะ ดอกอ่อนๆพี่น้อง ป้านกกำลังจะเดินไปตามทางนะจ๊ะเห็นดอกเห็ดน้องนะ ขึ้น เติ้งเมืองเลย โอ้ยนี่ กำลังโผล่จ้ะ โอ้ยเดี๋ยว นั่น ดอกงามอีกแล้วจ้ะ แล้วก็ข้างหลังก็ดอกโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี่อีกอย่างนี้ไงเนี่ย โอ้ ดอกนี่จะไว้ก่อนไหม เดี๋ยวไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เอาดอกนี้เถอะนะ นะโอ้ ได้ไหมได้ไหม โอ้โห โอ้ได้อยู่จ้ะ แข็งแข็งนั่น แต่สภาพเชิงแตก หืม เดินตามทางมาเรื่อยๆจ้ะ นี่ เจอ เห็ดหัวส้มอีกแล้วพี่น้องอ๋อ อ่อนๆ อาจ้ะ สองดอก มันเคยขึ้นนะตรงเนี้ย
โอ้
โอ้ยแว่นตาแว่นตา
หนึ่งสองสาม
ฮะ
สาม
อ๋อ เออมันเคยขึ้นเพราะว่าผมเคยเก็บวันนั้นอ่ะนี่
นี่นี่ท่านท่าน คนนี้
อ๋อโอ้ย หลายดอกจ้ะนะพี่น้อง แต่ว่ามันเชิงแบบนี่เนี่ยเอาได้ไหม โอ้ได้อยู่จ้ะ นี่ สูง ไม่เคยขึ้นจากตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อีกจ้ะ อืม โอ้ย นี่ไม่ดีนะ ข้างในไปแล้วจ้ะน่ะ
นิ่ม
เออนิ่ม เอาไว้นี่แหละ
นี่ปะ
เอาเอาดอกเพอเบิงจ้ะ ได้ไหม ดูสิ โอ้ได้ได้ได้ นี่
โอ้
ขาว
เขา
นี่ สามดอกจ้ะสี่ดอกทั้งอันเน่าตะกี้นี่เนาะจ้ะเนาะ กำลังจะเดินไป ก้าวขามานี่ไงอีกดอกนึงจ้ะ กำลังโผล่มันเดินนั่น โอ้โหเฮ็ด ก็ทางจ้ะ ม่วงเนี่ยเน่าแล้ว เนี่ยแบบนี้มันเป็นเชื้อจ้ะ ปนุไปเลยมาตั้งแต่ วันเสาร์ อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันอังคาร นี่จ้ะ เดินตามทางหันมานะจ้ะดอกนู้นข้างในอีก เดี๋ยวปนุไปเอาข้างในก่อนจ้ะ ฮะ ดอกหน่อย แต่ว่า น่าจะได้อยู่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เอาไว้นี่แหละเนาะปนุกว่านี่จ้ะ เป็นล่าแล้วก็ไอ้นี่หมดแล้วเดี๋ยวไปเอาไปเอาดอกนู้นดีกว่า ดอกนู้นงามกว่าจ้ะ ฮะกำลังโผล่ไอ้ เห็ดหัวสม ฮะจ้ะสองดอกน้อยๆนะ จะเอาไปลูกเจ้าดอกนี้นี่ โอ้ดอกนี้งาม นี่จ้ะ งามงาม นี่กำลังจะมากินมัน กระทางอีกแล้วจ้ะแต่ว่า ตอนแรกปนุกว่าจะทิ้งไว้ดีไหมนะ ดอกน้อยจ้ะ นี่ นี่อีก ฮะ จ้ะ สองดอก ปนกเดินมาตรงที่ปนกเคยนั่งตัด ไอ้นี่เฮ็ดตรงนี้จ้ะเมื่อวันเสาร์อะที่ปนกเก็บวันเสาร์เนาะ เนี่ย แล้วมันมีเฮ็ดตรงนี้สองดอกปนกได้นี่เดินมาดูมันมีอีกอย่างนี่ ได้อีกดอกนี่โอ้ยมันขึ้นมองเก่าจ้ะ โหดโพ แล้วก็คลิปที่แล้วปนกได้ตรงนี้ดอกหนึ่งเนาะ เนี่ย นี่อีกดอกจ้ะ เกิดหม่องเก่าคือกับคือเดิมนี่ ดอกงามงาม เมื่อวานปนกก็เก็บตรงนี้จ้ะ แต่ว่าไม่เห็นมันดอกนี้มันอยู่ใต้มดโอ้ย นี่จ้ะโอ้โหงามอีกแล้ว จ้ะเจออีกแล้วป้านกเจออีกแล้วนี่ อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่เหมือนเดิมจ้ะ ฮะ อุ้ยแต่หลายดอกโอ้ย โอ้ โอ้มันเคยขึ้นแบบนี้อ่ะป้านกเคยเก็บแต่ว่า ปีที่แล้วอะจ้ะเนี่ยตั้งหลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวเอาดอกใหญ่กันเนาะจ้ะเนาะ นี่ ได้ไหม โอ้ได้ไหมจ้ะ ฮะ อืม อุ้ยนี่ดอกน้อยมัน อันนี้ไว้ก่อนจ้ะ เรากำลังจะปิดรูดอกดอกน้อยมันเชย นี่แต่ว่าดอกน้อยๆนี้ติด นี่ หนึ่งดอก นี่อีก ดอกหน่อย นี่อีกจ้ะ นี่ ดอกน้อยดอกนี้ อันนี้ดอกใหญ่ แล้วก็เดินเลยมาอีกหน่อยหนึ่งนะจ้ะกำลังโผล่ นี่ อืม นั่น อยู่ในป่าบลูเบอร์รี่จ้ะทำไมสังเกตก็ไม่เห็นมัน นะ โอ้ มันไปถ่ายดูด้วยจ้ะเด้อ รอยเห็ดขอนสนเนาะ เต็มไหนเต็มหนึ่งจ้ะ บานเต็มป่านี่ เห็ดผึ้งเถาป้านกจะไม่เอามันจะเห็ดอะไร ดอกใหญ่ใหญ่ แล้วก็ เลยมาหน่อย เนี่ย พี่น้องดูเถอะเห็ดอะไรไม่รู้จ้ะ อาจจะเอ๊ะเห็ดขาลาย น่ะหมู่หนึ่งเลย ดอกมันใหญ่ แต่ว่ามันเถาหมดแล้วจ้ะ น่าจะเนาะ เจออีกหนึ่งดอกจ้ะนี่ดอกน้อย นั่น จ้ะเจอดอกบานเพอเวอร์เมื่อวานป้านกไม่ได้หันมาทางนี้จ้ะอืม ดอกน้อยตรงนี้จ้ะ มันเคยขึ้นแถวนี้น่ะ ที่มันเป็นป่ารกๆแบบนี้แต่ก่อนไอ้ครั้งที่แล้วปกป้านกมาปีที่แล้วจ้ะ มาไม่ทันมันบานตาย แบบบานเน่าหมดนี่ พี่น้องได้ไหม โอ้เอาดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวป้านกรอป้านกจะ อือเขียว เขียวจนจ้ะ โอ้ย เสียดายนะจ๊ะเนี่ย เท่าแล้วเนี่ยเอาดอกหน่อย นะ อืม ดอกน้อยได้อยู่จ้ะโอ้ย ป้านกเจออีกแล้วจ้ะ ในป่าโอ้นี่ เมื่อวานป้านกเก็บตรงนั้น นะ วันนี้มันหักฝั่งนี้จ้ะนี่นะ โอ้โห ได้ไหมได้ไหม นี่ อาจจะดอกงามคือเก่าจ้ะ นะ อือ งาม เห็ดงามอีกแล้วจ้ะ ไม่เน่าเลย ดูอีกซี่มีอีกไหม เผื่อมันหลงเหลืออยู่จ้ะ โอ้ นกเดินมาตรงนี้จ้ะ รอยสัตว์มันเดิน นะ ดอกเห็ด นี่ โอ้ดอกน้อยกำลังโผล่จ้ะตัวปนุกไม่เอาดอกไว้นี่แหละโอ้นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยนั่นอีกเดือนนั่นน่ะไต่หินนะจ้ะนั่นน่ะนั่นน่ะได้เห็น มันก็แม่นอุ้ยเดี๋ยวน่ะ เดี๋ยวปนุกไว้นี่แหละจ้ะเดี๋ยวปนุกมาใหม่วันหลัง คนมาเก็บมันใหม่เนาะจ้ะเนาะ น้อยโพดจ้ะ เดินมาตรงนี้มันเคยขึ้นจ้ะนี่น่ะ กำลังโผล่อีกแล้วพี่น้อง ตอนแรกนึกว่าจะไม่ใช่ นู้นอีกดอกนึงจ้ะ น่ะได้เห็น อือ น่ะ น่ะจ้ะ สองดอกตรงนี้ ดอกหน่อย จากผลงานปนุกวันนี้เราจะ มาเฮ็ดแครอทหน่อย แล้วปนุกจะตัดขาก่อนจ้ะ